เสียงเห่าของมันดังลั่นวัดทุกคืน ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ้าบุญรอดมันบ้าไปแล้ว ที่กล้าเห่าใส่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นแค่หมาจรจัดผอมโซที่หลวงตาเมตตาให้ข้าวกิน แต่พฤติกรรมประหลาดของมันทำให้ทุกคนเอือมระอา บางคนถึงขั้นจะไล่มันไปให้พ้นวัด เพราะเชื่อว่ามันเป็นตัวอัปมงคล จนกระทั่งคืนนั้น ในความมืดมิด มีเงาตะคุ่มสองร่างแอบลอบเข้ามาในโบสถ์ เป้าหมายของพวกมันคือพระพุทธรูปองค์นั้น แต่พวกมันไม่ได้มาเพื่อกราบไหว้ พวกมันงัดแงะที่ฐานองค์พระอย่างใจเย็น เพราะคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่แล้วเสียงขู่คำรามก็ดังขึ้นจากมุมมืด เจ้าบุญรอดพุ่งออกมาจากที่ซ่อน กระโจนเข้าใส่โจรอย่างไม่คิดชีวิต เสียงต่อสู้ปลุกคนทั้งวัดให้ตื่นขึ้น และเมื่อไฟถูกเปิด สิ่งที่ทุกคนเห็นก็ทำให้ตกตะลึง ที่ฐานพระพุทธรูปมีช่องลับซ่อนอยู่ ภายในนั้นคือพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นความลับมานานหลายสิบปี เจ้าบุญรอดไม่ได้เห่าองค์พระ มันกำลังปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดของวัดมาตลอด ด้วยสัญชาตญาณพิเศษของมัน เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่ชาวบ้านเห็น คือทุกคนในวัดกำลังลูบหัวขอบคุณฮีโร่สี่ขาผู้พิทักษ์ ที่พวกเขาเคยตราหน้าว่ามันบ้า